สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ MOV Studio ก็มีเนื้อหาเล็กๆ น้อยๆ จากหนังดังมาเล่าให้ฟังกัน เป็นที่มาของรอยแผลรูปกากบาทของเคนชิน จากภาพยนตร์เรื่อง rurounikenshin ซามูไร X ในภาคที่ 1 มีฉากริมท่าน้ำครับ ที่เมกุมิได้ถามเคนชินถึงแผลที่แก้มซ้ายของเขา ว่าได้มาจากการต่อสู้หรือยังไง เคนชินก็เล่าให้ฟังครับว่าเขาได้มาจากซามูไรหนุ่มคนหนึ่งและหญิงสาวที่กำลังจะแต่งกับซามูไรหนุ่มคนนั้น คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ ครั้งที่ฮิมุระเคนชินเคยเป็นมือสังหารแห่งแคว้นโจชู สมญานามมือพิฆาตบัตโตไซ เขาลงมือสังหารเหล่าซามูไรทั้ง 5 นาย แต่ทว่าหนึ่งในนั้นมีซามูไรหนุ่มที่กำลังจะแลกเปลี่ยนคำสาบาน แต่งงานกับนางอันเป็นที่รักในวันถัดไปอยู่ด้วย ก่อนตายซามูไรหนุ่มคนนั้นได้ฝากรอยแผลไว้บนแก้มของเคนชิน ด้วยความหวังที่อยากมีชีวิตอยู่ แผลแห่งการอยากมีชีวิตรอด โทโมเอะหญิงสาวคนรักของซามูไรหนุ่มที่ตายไป รู้ทันทีว่ามือสังหารได้พรากความสุขของเธอไปแล้ว เธอร่ำไห้ต่อหน้าศพคนรัก และปรารถนาจะแก้แค้นเพื่อวิญญาณของเขา โทโมเอะพบกับเคนชินในวันที่เลือดโปรยปลายดั่งสายฝน เธอปลอมตัวเป็นหญิงสาวชาวบ้านภรรยาของเคนชินอยู่นาน จนได้ค้นพบว่าจิตใจที่อยากจะล้างแค้นหายไปตั้งแต่เมื่อไร เธอตกหลุมรักและปล่อยให้เคนชินเข้ามาเป็นคนสำคัญ ความสุขที่เคยหายไปของเจ้านั้น ตอนนี้ข้าจะปกป้องให้ถึงที่สุด เป็นคำพูดที่เคนชินมอบให้กับโทโมเอะ แต่ชะตากรรมนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ง่าย จริงๆ แล้วเธอเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกใช้จนหมดประโยชน์ เมื่อเจตนารมณ์ไม่อาจลบล้างด้วยความรักของหญิงสาว เธอจึงต้องปกป้องเขาจากความตาย ในตอนที่เคนชินกำลังจะถูกมีดสั้นทำร้าย โทโมเอะได้เข้าไปขวางคมดาบของเคนชิน ที่จะมอบความตายให้กับซามูไรอาวุโสคนหนึ่ง ก่อนตายโทโมเอะนำมีดสั้นของเธอ ฝากรอยแผลอีกรอย ทับเข้าไปที่แก้มของเคนชิน จนกลายเป็นรูปกากบาท รอยแผลที่หวังจะให้คนรักมีชีวิตอยู่ต่อไป รอยแผลเป็นที่คอยตอกย้ำว่า แม้เจ้าจะฆ่าคนไปมาก แต่หลังจากนี้จงปกป้องผู้คนให้มากกว่า จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่ยุคใหม่มาถึง ยุคที่ปราศจากสงคราม และทุกๆบ้านมีความสุข ชายคนที่เคยขโมยความสุขของเธอไป เป็นคนที่เกลียดจนอยากจะฆ่าให้ตาย แต่ก็เป็นคนที่เธอรักอย่างแท้จริงเช่นกัน นี่ก็เป็นที่มาของรอยแผลเป็นบนแก้มซ้าย ทั้งแผลเป็นภายนอกที่ก็ซ่อนอยู่ภายในเช่นกัน ซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ดีไปกว่าตัวของเขาเอง หากชอบคลิปสั้นที่มีเนื้อหาดีๆ ก็ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ